3 มารยาทของประเทศอังกฤษน่ารู้ EP 3 แล้วเด้ข้อแรกนี่ เวลาเราเรอเสียงดัง เราต้องบอก excuse me ด้วยเด้วันหนึ่งนี่หนูเผลอเรอดัง เขาสะดุ้งเลย พยายามจะส่งสัญญาณมาว่าต้องพูดนะ excuse me หนูก็ทำเป็นเนียนๆเนาะจนเขาทนบ่ไหวเขาบอก Excuse me เขาพูดแทนเราเลยว่าขอโทษนะ หนูก็มึนเนาะ ตอบเขาไปเลย Did you hear that? นี่ได้ยินเหรอ <laughs> คิดว่าไม่ได้ยิน เขาก็สอนหนูแหละ Say excuse me please ให้พูด excuse me ด้วยนะทุกครั้งเลย เอาอีหลีหนูก็บ่ได้เป็นคนที่มีมารยาทเท่าใดหนูคิดว่าการเรอดังนี่มันเป็นการแสดงแบบ power ว่า ฉันเรอดังนะ ฉันมีความสามารถนะ ยังบ่ขอโทษเขาอีก You should say excuse me when you burp. ต้องพูดว่า excuse me นำเดเวลาเราเรอแหมเรื่องที่สองนี่ เขาจะพูดขอบคุณตลอดเลย They say cheers a lot. ที่อังกฤษเขาใช้คำว่า cheers หมายถึงขอบคุณ cheers เวลาหมู่หนูนั่งแท็กซี่ไปเที่ยวในเมืองนี่ถึงแล้วต้องพูดเสมอเด้ Cheers ขอบคุณนะ แล้วส่วนมากต้องมีการบอกว่าแบบ Cheers, have a nice day. ขอบคุณนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะวันเนี้ยขอบคุณ แล้วก็อวยพรให้เขานำเป็นมารยาทที่แบบน่ารักอีหลี เรื่องที่สามนี่ เขาใช้ส้อมกับมีด กินข้าวพาหมู่ไปร้านอาหารไทย เราก็กินบ่เป็นเนาะใช้มีดกับส้อมหนูก็ขอช้อนกับส้อมอันนี้กินแซ่บอีหลีตักข้าวเป็นคำๆใหญ่ๆหันไปมองหมู่ฝรั่งโอ้ยใช้ส้อมนะกินข้าวหกซ้ายหกขวา มันสิแซ่บบ่สูหนูเห็นหนูก็สงสารเขาเนาะ Do you want a spoon? เอาช้อนไหมเขาก็บ่ชินกับการใช้ช้อนกินข้าวเด้ I'm okay, thank you. ฉันโอเคไม่เป็นไรขอบคุณนะก็แล้วแต่ตัวไข่มันหล่นไปซะ เขาจะใช้มีดกับส้อมกินอาหารหลักนะคะ ส่วนช้อนนี่ใช้เวลากินซุป หรือว่าพวกขนมหวานเรานี่ช้อนทั้งอาหารหลัก แล้วก็อาหารคาวหวานทุกอย่างเลย เรื่องมารยาทวัฒนธรรมนี่สำคัญหนูก็บ่ได้มีมารยาทอีหยังดอกเป็นโตของตัวเองสูงอยู่มึนว่าซั่นเถาะอยากฟังบ่ว่าหนูเฮ็ดอีหยังทำให้เขาอึ้งบ่อยากฟังแม่นบ่โอเคส่ำนี้แหละเนาะ